อสม.ตำบลอ่างทองอวยพรปีใหม่ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ณ บ้านเพชรรัตน์ อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายพงเทพ ผู้มาลี ประธานอสม.ตำบลอ่างทอง พร้อมด้วยสมาชิกอสม.ทั้ง 6 หมู่บ้าน ในตำบลอ่างทอง ได้เข้าอวยพรปีใหม่ 2568 ให้แก่นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ในฐานะประธานอสม.กิตติมศักดิ์ของตำบลอ่างทอง โดยทุกปีการทำกิจกรรมของอสม.ตำบลอ่างทอง จะได้รับการสนับสนุนกิจกรรมมาโดยตลอด ทำให้สมาชิกอสม.ตำบลอ่างทองทั้ง 6 หมู่บ้าน มีความเข้มแข็ง และเกิดการพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความพร้อมที่จะเข้าช่วยเหลือสังคม นอกจากนี้ยังมีนางวราพรศรีฟ้า ประธานอสม.ตำบลลิปะน้อย พร้อมด้วยสมาชิก และนายยุทธนาภูลสวัสดิ์ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาเกาะสมุย ได้เข้าอวยพรปีใหม่ นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยในโอกาสนี้ด้วย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ในฐานะประธานอสม.กิตติมศักดิ์ตำบลอ่างทอง ได้กล่าวขอบคุณสมาชิกอสม.ตำบลอ่างทอง อสม.ตำบลลิปะน้อย และทุกคนที่เข้าร่วมอวยพรในครั้งนี้ จากนั้นได้อวยพรโดยขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปี และขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง ทำหน้าที่อสม.โดยยึดมั่นในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เพื่อทำให้ชุมชนปลอดจากโรคร้ายต่างๆ ที่จะเข้ามาแพร่ระบาดในชุมชน เพื่อให้อสม.เป็นที่พึ่งของชุมชนและสังคม จากนั้นนางสาววาสนาบรมธนรัตน์ ประธานอสม.กิตติมศักดิ์ตำบลอ่างทอง ได้มอบของที่ระลึกให้กับสมาชิกอสม.ทุกคนที่เข้าอวยพรปีใหม่ในครั้งนี้
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน